จากว่ามันมีลักษณะก็คือศพใส่กับเสา ดังนั้นถ้าไอ้ตะแกรงเนี่ยมันกระแทกกับเสามันจะถูกล็อก นึกออกไหมฮะเหมือนกับเรา
เอาเอาเอา
ลากศพนี้เพื่อให้ไป
ควายเอ้ย
ซึ่งอยู่ใต้น้ำแล้วปรากฏว่า
ฝั่งนี้
แล้วก็ทุบศพจริง
เป็นไร
นักประดาน้ำลงไป
ไป
ไม่เจอนะฮะ
แต่ช่างเหรอ
ที่ตำรวจกลางอธิบายบอกก็คือว่า ตัวสนเนี่ย ทั้งหมดที่เราขึ้นไอ้ตัวแดงๆเอาไว้เนี่ยคือพวกกลับแล้ว
เป็นไร
กับบางส่วนที่ยังหนี
เออนี่แหละกูจะถามนี่แหละ
เป็นไรคะ
วันนี้ฮะปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนเนี่ยนะฮะว่า
ทำไมครับ ครับผม
นอกจากในส่วนของทางน้ำที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่ตำรวจเขาส่งอธิบายมาให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะฮะ
โอ้โหพี่เมื่อกี้ผมก็เข้าตาช่างนะ
เขาเข้าตาช่างอยู่นะคะ
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้สักนิดหนึ่งก็คือว่า
ไม่ช่างผมไม่มีครับ
ในส่วนของทางด้าน
น้ำหนักมันน้ำหนักที่มันเกินนะ
ไม่มีเกินครับมันจะเกิน
ภรรยาบ้าง
ไม่มี
ความหวัง
ได้ยังไง
เกินค่ะ
ของ
โอ้โหพี่
แค่สี่สิบแปด
แต่ช่างผมก็ผ่านมาไม่ใช่ว่าผมวิ่งผ่านตาช่าง
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสระบุรีครับ
สระบุรี
ครับผม
สี่สิบแปดกว่าน่ะ
ไม่มีใบช่างใส่อะไรมาครับเนี่ย
ใส่อิฐบล็อกมาครับ
อิดบล็อก
ล็อกเหรอจริงๆน่าจะมีใบช่างมาให้ผมนะเนี่ย
เอาเทียมน้ำหนัก
ใบช่างผมเทียบเทียบน้ำหนักมาจากที่ขึ้นของ
เหมือนน้ำหนักที่
มัน
จะเกินนะเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่มีเกินค่ะ
มันจะเกินยังไงพี่เอ้ยรถ
วิ่งตลอด
ผมไม่ได้ฝ่าตาช่างนะผมวิ่งเข้านะ
เออ
อ่า
แต่ว่า
แล้วผมจะผ่านมาจากนู่นได้ยังไง
น้ำหนักเมื่อกี้น้ำหนักมันเด้งขึ้นประมาณประมาณมันมันน่าจะเกินอ่ะ
ไม่เกิน
เรียกพี่แล้วพี่ไม่จอดไงเมื่อกี้ผมก็เลยว่าตามมาไม่เกือบไม่ทัน
โอ้ยพี่เอ้ยผมวิ่งเส้นนี้ประจำรถผมศรีสะเกษ
ไม่เกิน
อ่าใช่ใช่ครับ
พี่จะไม่เคยเห็นบอก ผมก็วิ่งเข้าตลอดทุกเที่ยว แล้วเมื่อกี้นะพี่มาปาดอย่างนี้ถ้าผมชนนะตายทำไง
อ่า
กล้องก็มี
ไม่ไม่ไม่เอายังไงล่ะ
ในในน้ำหนักในน้ำหนักคอมมันขึ้นขึ้นเกินมาเลยนะเมื่อกี้
โอ้โหผมก็มองอยู่
น้ำหนักคอมอ่ะมันเกินเกินมาเลยเมื่อกี้
มันจะมาเกินได้ยังไง
แต่ยังไงรบกวนรบกวนวนนิดนึงถ้าไม่
โอ้
ถ้าไม่เกินไม่เป็นไร
มันเสียเวลาผม
พี่รีบขนาดไหนเนี่ย
เอา ผมจะไม่รีบได้ยังไงกับผมไม่ใช่ผมฝาก
รีบกลับบ้าน
พี่ไม่มีใบช่างกลับมา
แล้ว แล้วพี่แล้วพี่มาปาดผมเมื่อกี้น่ะถ้าผมไม่ชนน่ะ
พี่ไม่มีใบช่างมา
พี่มาปาดยังไงได้ยังไง
ขอดูใบช่างพี่ก็ไม่มี
ผมไม่มีแต่ผมเทียบมา
เที่ยวมาตลอดค่ะ ไม่เคยใส่เกินค่ะ
ใส่แค่สี่สิบปาดสี่สิบแปดตันกว่า
ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น
ผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ่า
แหม
วนมาเสียเวลา
มาปาดผมแต่ผมเบรกไม่ทันเหรอพี่เมื่อกี้ ไม่เสียเวลาทั้งสองฝั่งเหรอครับ รถผมวิ่งมา <laughs>
ใบช่างใบช่างก็ไม่มี
โอ้ อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรเราคุยกันก่อน
แล้วจะให้ผมคุยอะไรครับ
ใจเย็น
แต่ช่างผมก็วิ่งเข้าผมไม่ใช่ว่าวิ่งวิ่งฝ่ามาแล้วพี่วิ่งมาตามงี้
อยู่สีคิ้วเราก็เข้า
เออ
โอ้เราเข้าตลอดน้ำหนักอิฐบล็อกไม่เคยเกิน
ผมกล้องกล้องผมก็มีนะครับกล้องผมก็มี
มีกล้อง
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจอยู่อ่าตัวกล้องมีแต่ว่า
เดี๋ยวพี่พี่ชิดรถให้หนูคุยกับพี่ก่อนได้ไหมคะ
ก็ผมก็ชิดแล้วนี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่ได้
แล้วพี่พี่พี่เล่นปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรบกวนได้ไหมครับเดี๋ยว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 
พี่เป็นคนขับใช่ไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวผมผมผมขอ
ถ้าผมเบรกไม่ทันทำไงครับพี่เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรบกวนไปหนึ่งไอพี่มีใบช่างไหมครับ
ใบช่างผมไม่มี
ใบช่างเทียบจากตาช่างอยู่นู่นเขาไม่ได้ให้ค่ะเป็นอิฐบล็อกค่ะ
ที่ เป็นอิฐบล็อกครับ ใบช่างมัน มันแล้วแต่มันไม่มีใบช่างก็แค่เทียบน้ำหนักมาเฉย
เราผ่านสีคิ้วผ่านอะไรมา
เทียบน้ำหนัก
ๆเออ
ตลอดไม่มีไม่มีเกิน
จากที่ขึ้นของเลยครับ
แล้วเขาเทียบใช้อะไรวัดคะพี่
เป็นตาช่างแต่เขาไม่ออกใบตัวให้แค่นั้นเอง
เขาไม่มีใบตั๋ว
แล้วถ้าเขาไม่ออกใบตัวอย่างนี้แล้วพวกหนูจะมั่นใจได้ไงว่ามันไม่เกิน
เอาผมก็วิ่งเข้าตาช่างพี่มานี่ผมไม่ได้วิ่ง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 ฝ่าผ่านมาที่ไหน
ก็พี่หนูเข้าใจค่ะพี่พี่ใจเย็นๆค่ะหนูเห็นว่ารถพี่มันเกินค่ะหนูก็เลยไล่ตาม เพราะว่ามันเกินหนูหนูหนูเห็นว่ามันเกินเป็นตันหนูก็ไม่เข้าใจว่ามันเกินจริงไหมเพราะว่ามันอาจจะเด้งก็ได้แต่ยังไงพี่รบกวนไปได้ไหมคะ
โอ้ มันจะเด้งยังไงพี่ เดี๋ยวผม กล้องผมก็มี ผมโหลดแป๊บหนึ่ง เสียเวลามากเลยพี่
พี่ได้ถ่ายรูปไว้ไหมคะเมื่อกี้
เรา
ไปศรีสะเกษพี่ ไม่ใช่ว่าผมขึ้นของมาแถวนี้แล้วไม่ไม่ผ่านตาช่างผมมาจากสระบุรี
ไปดูต้นทางได้เลยสีคิ้ว
ผมมีกล้องนะพี่
ค่ะค่ะ
แล้วเมื่อไม่พี่คนไหนขับรถเมื่อกี้นี่
ดูกล้องเลยหยองดูกล้องเลยเราเคยใส่เราผ่านมาตลอดไม่เคยมี
พี่เล่นปาดงี้นะผมเบรกไม่ทันงี้มันจะไม่เสียเวลาทั้งสองฝั่งหรอพี่
มีแต่เป็นตันกว่าที่ เราช่างตลอดเราวิ่งมาสามปีแล้วสี่ปีแล้ว เวลาเราไหมได้อะไร
ไปไล่ เข้าใจกัน ไปไป ไป ไปแล้วไปไปไป ไปไป
เลยเรา เออ เสียเวลาเรา ว่าเราวิ่งตลอดมาหนูถาม
โอเคค่ะ แค่หน้าบ้านค่ะ โอเคค่ะพี่ขอโทษที่เสียเวลาค่ะ
ไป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 
ไม่เคยมีเกินหรอกค่ะพี่ ระวังมากเรื่องน้ำหนักนี่ไม่เคยมีเกิน ใครจะยอมมาเสียเงิน ยอมเลย
มาไล่ไล่รถโล่มาไล่เอารถส่วนตัวมาไล่อะไร หากินเงิน
ลองไปเทียบดูบ่ เปิดกล้องดูเลย
อันเตาคอยไปเรียกเทียบดิ แม่จีมาใส่มาตามจีรถมาตามแล้วมึงไล่ไล่
ไม่ได้กินหรอก
ไล่คือไม่เอาคือคือไม่เอา
เฮ้ย เปิดกล้องแม่งดูเลย
แม่ อันเดินอันโจนจีไว้ห้องจับบ่
เออ
ไอ้แม่มีระบาล
อ่ะมึงเปิดดูดิ